สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการวางสินไถ่กรณีขายฝากที่ดินแล้วผู้ซื้อฝากไม่อยู่หรือบ่ายเบียงไม่ยอมให้ไถ่คืนว่าจะต้องทำอย่างไรกันบ้างถึงจะได้ที่ดินนั้นกลับคืนมาก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าที่ดินที่จะพูดถึงเนี่ยมันเป็นที่ดินอื่นๆนอกเหนือจากที่ดินเพื่อการเกษตร และที่ดินที่อยู่อาศัยซึ่งในส่วนนั้นได้มีกฎหมายบัญญัติว่าด้วยการขายขวากไว้โดยเฉพาะแล้วส่วนที่ดินอื่นที่จะพูดในวันนี้ก็เป็นจำพวกที่ดินที่แบ่งแย่หรือแบ่งขายเพื่อการพาณิชย์หรืออุตสาหกรรมซึ่งยังคงอยู่ภายใต้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งผู้ขายได้โอนกรรมสิทธิ์ขายให้กับผู้ซื้อโดยมีข้อตกลงว่า ให้มาซื้อคืนภายในเวลาที่กําหนดพร้อมด้วยเงินสินไถ่จํานวนเท่านั้นเท่านี้ในเวลานั้นเวลานี้ตามที่ตกลงกันในสัญญาหรือหากไม่ได้ตกลงกันไว้ในสัญญาก็คือ,อใช้เวลา10ปีที่กฎหมายกําหนดเป็นเวลาไถ่ปัญหาที่พบบ่อยหลังจากได้ขายฝากไปแล้วก็ปรากฏว่า,าผู้ซื้อเดิมหรือทาย,ยาทผู้ซื้อเดิมทั้งหมดเสียชีวิตไปทําให้ผู้ขายนะไม่รู้ว่าจะไปไถ่ถอนได้จาก รหรือไม่ก็ที่ดินมีราคาสูงขึ้นทําให้ผู้ซื้อเดิมใบเบี่ยงที่จะขายคืนจึงเดินทางไปต่างจังหวัดทะบ้างไปต่างประเทศทบ้างเพื่อให้เลยเวลาที่จะซื้อคืนหรือไม่ก็หาตัวไม่พบไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนถูกจําคุกอยู่ในเรือนจําหรือด้วยเหตุประการอื่นใดก็ตามที่จะทําให้เงื่อนเวลาในการซื้อคืนมันหมดไปแล้วทําให้ผู้ขายเดิมเสียทิศ ในการทื่อคืนไปเป็นการถาวรอ,อันนี้สามารถแก้ไขได้โดยการนำสินไถ่เท่าจำนวนที่กำหนดในทัญญาหรือหากไม่ได้กำหนดไว้ก็ให้เท่ากับราคาที่ขายไปวางนะสำนักง,งานวางทับโดยมีเงื่อนไขว่าจะไม่ไถ่เงินจำนวนนั้นคืนเมื่อได้วางทับแล้วกฎหมายก็บัญญัติว่าให้ที่ดินนั้นโอนกลับมาเป็นของผู้ขายเดิมโดยทันที สำนักง,งานวางทับ์มีอยู่ที่ใดบ้างอันนี้ก็คือถ้าหากในกรุงเทพนาคนครก็มีอยู่หลายแห่งหากท่านมีข้อพิพาทเกิดขึ้นในเขตใดก็ให้ไปณนะสำนักง,งานวางทับประจําเขตน,นั้นๆตัวนในต่างจังหวัดเรียกว่าสำนักง,งานบังคับคดีซึ่งมีอยู่ทุกๆจังหวัดหรือทุกๆอําเภอที่มีศาลตั้งอยู่วิธีการในการวางทรัพย์ก็คือนําเงินทินไถ่ พร้อมด้วยเอกสารของอตนเองและผู้รับมอบนาจถ้ามีและเอกสารเกี่ยวกับสัญญาขายฝากไปยื่นคำร้องต่อพนักงานวางทับหรือพนักงานบังคับคดีแล้วแต่กรณีและเมื่อได้วางทัพย์แล้วหรือวางถิ่นถ่ยแล้วก็นำหลักฐานการวางนั้นมายื่นคำขอจดทะเบียนโอนที่ดินเป็นของตนเองได้ต่อไปหากท่านมีปัญหาขัดข้องหรือไม่อาจ นำเนินการยื่นคำร้องได้ก็ให้ไปพบพนักงานอายการคุ้มครองติดในจังหวัดของท่านเพื่อปรึกษาหรือให้คําแนะนําจัดตนายความาาอาสาายืน่นคำร้องให้กับท่านหรือโทรศัพท์สายด่วน1157เพื่อปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายได้ตลอดเวลาในเวลาราชาการ